สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ชุดนี้มีอยู่ประมาณ 18 กระบอกนะครับ ก็โทรแจ้งลูกค้าไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ชุดนี้ ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ ก็มีทรงมือสอดแล้วก็ทรงลูกซองอยู่ประมาณ 7 กระบอกนะครับ แล้วก็จะมียกยิง อยู่ประมาณ 11 กระบอกนะครับ ทั้งหมดรวมอยู่ 18 กระบอกนะครับ ชุดนี้ ราคายกยิงไม้ประดู่นะครับ จะอยู่ที่ 2,600 นะครับ ถ้าเป็นทรงมือสอดหรือทรงลูกซองนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 3,300 ใส่ศูนย์หน้าหลัง auto lock เพิ่ม 650 นะครับ ก็มีปืนศูนย์อยู่ประมาณ 3 กระบอกนะครับ เป็นทรงมือสอด 2 ทรงลูกซอง 1 นะครับ ยกยิง นี่นะครับ มีปืนศูนย์อยู่ 1 กระบอกนะครับ เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ถ้ายกยิงไม้กระพี้จะอยู่ที่ 3,000 นะครับ ใส่ศูนย์หน้าหลัง auto lock 650 นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะแพ็คส่งให้ทั้งหมดนะครับ ชุดนี้โหแจ้งลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ตัว ทรง ลูกซองติดต่อลูกค้าไม่ได้2ท่านนะครับ ลูกค้าน่าจะยุ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวลูกค้ารอลูกค้าติดต่อกลับมานะครับ น่าจะส่งให้วันจันทร์นะครับ ราคานี้ที่ผมแจ้งนะครับ มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงเลยนะครับ แถมลูกดอกให้อีก3ลูกนะครับ ราคาที่แจ้งจะเป็นปีก roller ล้อฝังลูกปืนนะครับ ยกยิงชุดนี้ก็เป็นปีก roller นะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ ชุดล้อนะครับ ก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับ มีขาจับท่อท่อพร้อมสาย ชุดขา roller ลูกดอกอีก3ลูกนะครับ ต้องการแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ มีท้ายมะลิดอยู่2กระบอกนะครับ ตัวนี้เป็นทรงมือสอดนะครับ เป็นรางไม้นะครับ กระบอกนี้ ตัวนี้เป็นทรงลูกซองล่องนิ้วนะครับ ท้ายมะลิดนะครับ กระบอกนี้อยู่ที่ 4,700 ลูกค้าเอาเป็นปีก super roller นะครับ นี่นะครับ เพิ่มอีก400นะครับ ถ้าเป็นรางไม้จะอยู่ที่ 4,900 นะครับ นี่นะครับก็มีปืนศูนย์อีก3กระบอกนะครับ ปืนศูนย์ใส่ศูนย์หน้าหลัง auto lock ลูกค้าเอาเป็นปีก super roller ด้วยนะครับ2กระบอก อีก1กระบอกจะเป็นปีกค้างคาวนะครับ นี่ fiber optic นะครับยังไม่ได้ใส่นะครับด้านหน้านะครับเดี๋ยวแพ็คก็จะใส่ให้นะครับ นี่ก็เป็นทรงลูกซองนะครับ แบบเล็งรางนะครับ นี่เป็นทรง CZ นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้นะครับ เบอร์โทร 095 502 6338 092 946 2599 นะครับ ID Line @929WGRRM นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสช่างวิษณุนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับงานผม การสั่งจองไม่มีมัดจำนะครับ การสั่งจองก็คือแจ้งรายละเอียดงานไว้ พร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้นะครับ ผมจัดลงคิวให้นะครับ งานเสร็จก่อนจัดส่งผมโทรแจ้ง ค่าส่งแบบโอน100 บาท ค่าส่งแบบปลายทาง200นะครับ สนใจแบบไหนสอบถามมาได้นะ นี่เป็นไม้ประดู่นะครับ นี่เป็นไม้มะลิดนะครับ ตัวนี้เป็นไม้สักนะครับ นี่นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้ ตัวนี้เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ตัวนี้เป็นพยุงนะครับ นี่ก็เป็นประดู่นะครับ ประดู่แดงนะครับ รางระยะชักปีกต้องการเท่าไหร่สั่งได้นะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ ชุดนี้ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักพักผมแพ็คส่งให้ นะครับ ชุดนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ